ว้าว วันนี้ไก่ขอมาแก้มือตี้หนองขี้เหล็ก เพราะคราวแล้วไก่มาจอมได้ปลาขาวน้อยไปสามตั๋ว รอบนี้มาลุ้นกั๋นใหม่เจ้าว่าจะได้ป๋าใหญ่ก่อ พอเจ้าโละมาเถิงก็ปั้นเหยื่อแล้วก็ขว้างเหยื่อลงหนองเลยเจ้า วันนี้อากาศฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อนขนาดเลย แต่ก็ยังดีตี้มีฮ่มไม้อยู่เจ้า หนองขี้เหล็กนี่เป๋นหนองในหมู่บ้านนะเจ้า อยู่บ้านขี้เหล็ก ตำบลจอมสวรรค์ เป๋นหนองน้ำธรรมชาติกว้างกว้างเจ้า บรรยากาศก็ดี พอไก่ขว้างเหยื่อเรียบร้อยแล้วก็กีบกระดิ่งแล้วก็ไปนั่งรอเลยเจ้า นั่งรอได้สักบึดสักเมื่อกระดิ่งดังแต่ดังบ่แฮง ไก่ก็เลยมาสะวืดเบ็ดแล้วก็หมุนรอกมาผ่อ ขึ้นมาแล้วเจ้า ฮู้เลยว่าบ่ใจ้ป๋าใหญ่แน่นอน เป๋นป๋าน้อย แต่ไก่ผ่อแล้วเหมือนบ่ใจ้ป๋าขาวนะเจ้า เป๋นป๋าอะหยังก็บ่ฮู้ มีลายเหีย ใผฮู้พ่องเจ้าว่าเป๋นป๋าอะหยังบอกไก่ตวยเน่อ พอปลดขอเบ็ดได้ไก่ก่ำลังจะผ่อมีก๋านกระโดดใส่ไก่ตวยหนา ได้ลูกมาแล้วก็ขอหื้อแม่ตวยมาเน่อ บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใด วันนี้จะแก้มือสำเร็จหรือว่าบ่สำเร็จ ตวยมาผ่อกั๋นเน่อเจ้า